โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ เก็บเกม Rust นะครับผมใน map เอ่อ WaterWorld นะครับผมใน อี พี ที่สองนะครับผมก็เป็นอันนี้ผมเอาเป็น DayZ เลยแล้วกันนะครับ เพราะมันมีซอมบี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ไประเบิดบ้าน ไม่เรียกว่าระเบิดเรียกว่าไปแอบปีนบ้านคนอื่นแล้วดีฟเข้าไปดีกว่าเนาะเพราะว่าประตูประตูเอ้ยไม่ใช่ประตูประตูหรือฟาวของมันเนี่ยเป็นไม้หนึ่งนะครับ ก็เลยดีฟเข้าไปถึงห้องบิวเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปถึงทุกอย่างได้ของหมดเลยนะครับใน อี พี ที่แล้วนะฮะวันนี้เราก็ยังอยู่นะครับ คือผมอัดต่อเนื่องเลยทุกคนนะฮะเหตุการณ์คือต่อกันเลยนะครับ แต่แค่เป็นคลิปต่อแค่ตอนสองเท่านั้นเองเนี่ยโอเค ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฟาร์มแร่ก่อนนะครับ ผมเพื่อทำบ้านให้มันเสร็จเลยนะครับ บ้านผมเหลืออีกประมาณสองชั้นนะครับ แล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ยาโดบแร่ระดับเพียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปขุดแร่ตรงเทนหยาดนะครับ ผมมันมีแร่หินอยู่ตรงนั้นเนาะขุดมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราทำบ้านให้เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วช่วงท้ายๆเนี่ยมีคนน่ะบินฮอผ่านมาตรงบ้านผมด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมา raid บ้านผมตอนไหนเนาะเรารีบทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ให้มันมีหลายๆชั้นเข้าไว้จะได้สู้กับมันได้นะครับผม
So heard you. Don't say nothing when I hit a curve. You sip my tea like it's herbal. Watch it come back full circle. Knew this life was eternal when I hopped over hurdles. I so universal. You see me with my shirt. Sad to listen, man. Listen, this thing right here wasn't given. I'm whipping this to precision. Before you talk, homie, listen. They love me for my ambition. Paper chase, palm itching. I brag different. The flow ignorant. Got them hooked. They kept fishing. You popped off a play victim. Look how the plot be twisting. You lost flavor when you kept on mixing. That boy stayed icy with something that left you colorblind. Mind your own, don't come for mine. That other stuff be borderline. I'm on a different time, yo. You better get your watch fixed before the top tick. I'm the one that they acknowledge. I move on quicker than flight mileage. I stay pressed, I'm quite polished. You peep me with my flight garments. They say the real can't tarnish. Daily eats with the garnish and some bomb ass weed that got my eyes starfish. Keep a list of goals to accomplish. Leave my passion.
เอาเป็นเหล็ก เอาเป็นเหล็กเลยก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเหล็กเราเยอะนะครับ เหล็กเราได้เยอะเหมือนกัน ก็ผสมผสานไปแล้วกัน มันจะได้ใช้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมจะได้ไม่ต้องฟาร์มหินอย่างเดียวไง โอ้จะวิ่งเข้านิกแล้วเหรอวะเนี่ยกู ซอมบี้โคตรเยอะตรงนี้ แต่ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีก้อนหินนะหมดยัง ตอนนี้มีก้อนหินอยู่ แล้วก็มีซอมบี้ด้วย โอ้ ตรงนี้ก็มีเว้ยเก็บเสียงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเสียงปุ๊บเดี๋ยวผู้รอดชีวิตคนอื่นมันจะได้ยินเสียงเราไง มาเด็ เรียบร้อย หวังว่าพวกมึงจะหมดสักครู่หนึ่งนะ สักครู่หนึ่งก็ยังดี หัวฟาร์มแรกก่อน ก้อนหินสองหมื่นน่าจะเสร็จอยู่ โอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ ซอมบี้เกิดไวมากครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการ อ่า ทำบ้านต่อนะครับทุกคน พอบ้านเสร็จปุ๊บ เราถึงจะมาเลดบ้านเหล็กนะ ผมว่าน่าจะรวยแบบข้างในอ่ะ เพราะว่าข้างนอกของแม่งยังเยอะขนาดนั้นอ่ะ ข้างในมันจะขนาดไหนวะใช่ไหม เออ เดี๋ยวขึ้นไปขยับฮอก่อน แล้วก็เอาฮอลงมาด้านล่าง จากนั้นก็ทำบ้านให้เสร็จ แล้วเราก็ทำการเลด ฮ่าฮ่า พวกบ้านซอมบี้ผมขอไม่ไปเลดแล้วกันนะคนดูนะ เพราะว่ามันน่าจะเหมือนเดิมแหละครับผม เป็น เป็น เป็นบ้านสำเร็จรูปมาแล้วก็ให้เราเข้าไปเลด ผมขอไม่ไปแล้วกัน ผมขอเน้นสำรวจพวกเมืองแปลกๆดีกว่านะครับผมใน อี พี นี้นะ ไอ้ใน story ของ อ่า WaterWorld นะครับผม แบบน้ำมหันตภัยโลก ซอมบี้ ไวรัส ระบาดหนัก โควิดสิบเก้า สิบแปด <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอเค นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมทำบ้านต่อเลยแล้วกันนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้บ้านก็ <coughs> บ้านก็เสร็จแล้วนะครับ ผมลืม <laughs> ผมลืมกลับด้านกำแพงตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมไปอัพเป็นเหล็ก แล้วก็กลับด้านนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนไหน น่าเป็นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยแหละนะครับผม ไม่ได้สังเกตเลยต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็เอาไปขโมย อ่า ป้อมปืน เอ่อ ป้อมปืนไฟมาแล้วนะครับ เราจะเอาไว้ครบฮอเราก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะขับฮอไว้ด้านบน แล้วก็วางป้อมปืนไฟดักไว้นะครับผม อ่า บ้านเราเรียบร้อย เสร็จ มาเลย มา มาขโมยเลย มึงโดนย่างสดแน่ <laughs> โอเคใกล้แล้ว airdrop ก็ยังไม่ได้ปานะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเราไป raid บ้านหลัง หลังเหล็กก่อนดีกว่า แล้วผมก็จะทำการปา airdrop นะครับผม เรียบร้อยบ้านผมเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปปรับข้างล่างใหม่ โหมันฆ่ากันวะไอ้นั่นไอ้ไอ้คนชื่อเนี่ย เอ เค เอ มอง วาย ที เนี่ยแม่ง มี เอ็ม สองสี่เก้า ด้วยนะคนดู มาแถวบ้านกูสิ ขอตบหน่อย <laughs> หรือมันตบเราก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการไป raid บ้านบ้านเหล็กแล้วกันนะครับผม อัพตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ใหม่ก่อนแล้วก็กลับด้าน เอาบันไดไปด้วยแล้วกัน เออ เดี๋ยวกระสุนดำไปยิงตรงนี้ก่อนกระสุนดำผมเรียนแล้ว ทำเพิ่มหน่อยหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราลองขึ้นไปยิงตรง อ่าไอ้บันไดตอกแตกมันก่อน ไปดูว่ามันมีทางลงอีกไหมนะครับผม เออไม่ทำ เอ เค ไว้เลยว่ะ เดี๋ยวทำ เอ เค ด้วยลืมเลย เอ เค ไม่มีเลยในบ้านเรา โอ้โหทำได้กระบอกเดียวด้วย <laughs> โคตรจ้าบเลยว่ะ เดี๋ยวเซมีไปแล้วกัน ปืนสำรอง เก็บเสียงทำเพิ่ม แม่งไล่เลทไปเรื่อยเลยว่ะ แสดงว่าไอเนี่ยไอ เอ เค เอ มอง วาย ที นี่ไม่น่าจะเป็นไอพวก ไอพวกนักเลดอ่ะคนดูไอพวกนักเลดอ่ะ ไล่เลดเขาไปทั่ว เห็นป่ะดูดิมันเลดแถวบ้านผมอีก ไปเคาน์เตอร์แม่งก่อนดีกว่าวะ นะ มันไส้วะเกือบเอา เอ เค ไปแล้วกูเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเคาน์เตอร์แป๊บนึงนะครับ เลดอะไรวะบ้านเหล็กหรือเปล่าวะ ใกล้มากเลยอ่ะ ขออีกทีดิ เสียงระเบิดอะ แม่งเอ้ย ไป ไป raid เลยดีกว่า งั้นผมเอา ซี โฟร์ ไปเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว จะได้ไม่ต้องวิ่งกลับมาอีก แอบ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่บ้านเหล็กว่ะคนดู ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ บ้านเหล็กที่เราจะ raid นั่นแหละนะครับผม ผมว่าชัวร์เลยว่ะ มันน่าจะ raid ต่ออ่ะ คืออาจจะเห็นแบบว่า มันแบบยังไงอ่ะ มันมันเปิดโล่งขนาดนั้นนะมันน่าจะเข้าเข้าไป raid ต่ออ่ะ เดี๋ยวไปดูชัวร์ก่อนว่าใช่เปล่า แต่เสียงมาจากทางนั้นอ่ะ เอาลืมเอา semi มา โถเอ้ย ทำไมกูดึกขี้ลืมอะไรขนาดนี้วะ มีซอมบี้ยืนเฝ้างั้นด้วยวะ อ๋อไม่ใช่เหรอเลยไปอีกเหรอ ไม่ใช่บ้านเหล็กนี้ว่ะ มันเลยไปอีกว่ะ โอเคงั้นผมเลทเลยแล้วกัน นี่แหละมันน่าจะอยู่ในตรงแถวๆนี้แหละ อุ้ยเฮียถึงเลยเหรอวะ มีคนมา มีคนมา มีคนยิงมานี่ ไม่น่าทันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้หรือคนวะไอ้เหี้ย ซอมบี้โอเค น่าทันอยู่ผมได้บิวละ รวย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  โอเค เรียบร้อย โอ้ระเบิดดอกอีกไม่มีอีกเหรอวะเนี่ยทางออกไป เดี๋ยวเรามาดูของกันคือของเยอะมากทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลยเลย โอ้โหดูบ้านมันดิกำแพงโอ้มันพร้อมล้อมกำแพงอ่ะ ผมเอากำแพงกลับดีกว่า โอ้โห nice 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 โอ้โหเชี่ย เหล็กหายโคตรเยอะ โอ้บ้านนี้แม่งรวยจัดเลยอะ โอ้น้ำยา น้ำเยอะเพียบ หืม เบิร์ดเซอร์เวย์เพียบเลย ดูของในในเป๋าผม <laughs> ของในเป๋าผมอย่างพึบอะ โอ้โห รวยมาก ทุกคนรวยโคตรๆหลังนี้นะครับ คุ้มมาก คุ้มมาก คุ้มจีคุ้มจ๋า คุ้มจีคุ้มจ๋า เดี๋ยวผมโฮมกลับนะครับ ผมจะไม่เดินออกไปเด็ดขาด เพราะว่าเมื่อกี้ ตัวเห็นไหมว่ามันมีสไนอ่ะ ยิงมาทางบ้านที่เรา raid ด้วยนะครับผม ผมเลยไม่มั่นใจว่า แม่งมีคนอยู่นอกหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ด้านนอกเนี่ย คือไม่รู้ว่าถึงหรือถึงไอ้นี่หรือยังวะ อ๋อยังนี่หว่า ตรงนี้มันมีอีกประตูหนึ่งอ่ะ นี่มีอีกประตูหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลอง raid ดูแล้วกัน ไม่น่าจะเสียงคนเนาะ เอ้ยไม่น่าจะเสียง ไม่น่าจะเออ ไม่น่าจะเสียงคน โอ้โห โอ้โห ของมึงล้นบ้านแบบ ไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหนแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวเรา โอมกลับบ้านกันดีกว่านะครับผม ทำประตูปิดตรงนี้ก่อน Let's go โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้บ้านเราก็ ผมว่าน่าจะอัพเหล็กไฮได้เกือบหมดนะ ผมก็พยายามไล่อัพดูก่อน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปขนของต่อนะฮะ เอาตรงนี้เป็นไฮก่อนแล้วกัน เราไปขนกำพงกำแพงมันมาด้วย มาล้อมบ้านเรานะครับ เมื่อกี้ก็ลืมวางที่นอนไว้ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไป มีฮอเซิร์ฟเวอร์มานะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปขนของก่อนละกัน ผมเอาของเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ของบางอย่างนะ เก็บเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อน ดูฮะ ดูของนะฮะ ดูในบิวนะฮะ โอ้แน่นอะเหล็กไฮนี่แน่นเอียดนะครับผม เบียดกันมาก โอเค เราเดินไปขนของกันดีกว่านะครับผม ขนของกลับมาบ้านเรา เออ ผมเก็บอันนี้ไปทำไมวะ คูณแปด ฮะ เดี๋ยว โอ้คูณแปดไว้ไหนวะ เมื่อกี้ถอดไปวางไว้ไหนไม่รู้ <laughs> โอเค ไปไปขนของกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการบินสำรวจแมปกันนะทุกคน เป็นอันจบนะครับสำสำหรับแมปแปลกนะครับ อาจจะเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ได้คอนเทนต์ได้ raid ได้อะไรด้วยนะครับ แถมยังเจอซอมบี้แบบมหากาพย์มาก แต่ไม่รู้ว่าผมจะโดน raid หรือเปล่าวะ โอ้อันนี้ระดับ nightmare เลยว่ะ ระดับฝันร้ายอ่ะ การ raid อ่ะ ไม่เคยเจอเลยนั้น เนี่ย อันนี้ระดับสูงสุดเลยนะ ผมว่า nightmare อุ้ยกวางสู้กับหมูว่ะ เอาดิ เอาดิ เอาดิใครจะชนะวะ ไว้หมูหนีไว้ นี่มันก็ตายคู่กันนั่นแหละ โอเค เราจะเลี้ยงซอมบี้ไว้ก่อน เผื่อมีคนมาดักหน้าบ้านเรา มันจะได้ไล่ตี มีปืนอยู่หน้าบ้านด้วยว่ะ โห คราวนี้ก็เกิดความน่ารำคาญแล้ว <laughs> ซอมบี้เป็นล้าน โอ้โห แม่งของแม่งแน่นมาก คอมมันแนนมันอยู่กล่องไหนวะเพื่อน ป้อมลูกซองสวยเลย กูตกใจเดี๋ยวเวนเอ้ย ผมว่าผมยังไม่เจอคอมมานแนนมันว่ะ แต่ผมจะไม่หาแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ต้องการอะไรละ เอาหนีนั้นไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูพวกปงพวกปืนอะไรอย่างนี้หน่อยแล้วกันเนาะ ปืนมันก็มีแต่ปืนกากๆว่ะ ไปพอละแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันก็ ดี เค นะครับผม รอ ดี เค ก็ได้ โอ้โห ไม่กลุ่มหนึ่งเนี่ย โคตรมหาซอมบี้ แต่เซิร์ฟเวอร์มันไม่ค่อย lag เลยนะ ถือว่าทำดี โอเค กลับบ้านกันดีกว่าครับ ก็ raid เสร็จแล้วนะครับ หลังนี้ได้ของมา ว้าวมาก เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มบินละ บินออกสำรวจดู โอเคนะครับผมก็ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผม อี พี นี้ก็จบเท่านี้นะครับ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยเราจะเริ่มทำการออกสำรวจใน map WaterWorld กันแล้วนะครับ ว่าแต่ละเมืองที่มันเป็นเมืองเมืองแปลกเมืองลับเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมใน อี พี หน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม